สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการปรับวิดีโอให้ตรงนะครับด้วยโปรแกรม Filmora นะครับเราอาจจะถ่ายวิดีโอมานะครับ แล้ววิดีโอนั้นเอียงบิดนะครับ องศาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับถ่ายมาไม่ถูกต้อง เราจะวิธีการปรับยังไงนะครับ ให้วิดีโอนั้นกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับด้วยโปรแกรม Filmora นะครับ ไปดูวิธีการปรับง่ายๆเลยครับ ไปดูเลยครับ
โอเคครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ โปรแกรม Filmora นะครับ เราก็ไปนำวิดีโอเข้ามาเลยครับ เราดึงมาเลยนะครับ มาใส่เป็นไทม์ไลน์ด้านล่างเลยนะครับ สังเกตว่าวิดีโอของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ มีการเอียงนะครับ เราจะปรับนะครับให้กลับมาแนวนอนนะครับ อันนี้เป็นแนวตั้งนะครับมาถ่ายมาอาจจะถ่ายผิดวิธีนะครับ ผมก็วิธีการไม่ยากครับนะคลิกขวานะครับที่ วิดีโอนะครับ คลิกขวาที่วิดีโอครับ มาที่ rotate นะครับ 90 CCW ครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปปรับที่ ไฟล์นะครับ เลือกที่ Project Setting ครับProject Setting นะครับ ตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้เป็น 16:9 ครับ Widescreen นะครับแล้วก็ คลิกโอเคได้เลยครับ เห็นไหมครับ หน้าจอของเราจะเต็มนะครับ กลับมาเต็มแล้วก็ ปรับวิดีโอนะครับ เราคลิกที่งานของเรานะครับ คลิกที่ Preview ตรงนี้นะครับวิดีโอก็จะมีจุดให้เรานั้นดึงขยายได้ครับ ก็กด Shift ค้างไว้นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็ลากนะครับ ปรับขยายให้เต็มจอนะครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับ งานของเราก็สมบูรณ์นะครับ กลับมาใช้งานนะครับ กลับมาใช้งานได้ปกติ นะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ